ผมและเพื่อนสสอีกทั้งสองท่าน พวกเรากำลังถูกบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ฟ้องร้องดำเนินคดีสำหรับตัวผมเองครับถูกฟ้องในคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทพร้อมกับเรียกค่าเสียหายทางแพ่งหนึ่งร้อยล้านบาทจากกรณีที่ผมได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ส่วนสสวรภพและสสสุภโชติถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาพร้อมกับเรียกค่าเสียหายทางแพ่งอีกคนละหนึ่งร้อยล้านบาทเช่นเดียวกันจากกรณีการอภิปรายในสภารวมทั้งสามคนสามคดีมูลค่าความเสียหายทางแพ่งที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีสามร้อยล้านบาทครับการแถลงข่าวและการอภิปรายทั้งหมดของพวกเราที่ผ่านมาในการเรียกร้องเพื่อทวงคืนค่าไฟที่เป็นธรรมให้กับประชาชนทุกคนนั้นเป็นการทำหน้าที่โดยสุจริตในฐานะผู้แทนราษฎรเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน การฟ้องร้องดำเนินคดีพวกเราในครั้งนี้ไม่ว่าจะมาจากกลุ่มทุนไหนกลุ่มทุนพลังงานหรือกลุ่มทุนใดๆจะไม่ทำให้พวกเราหวั่นไหวหรือหยุดการทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรตรงนี้ต่อไปผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนครับร่วมกันติดตามการทำหน้าที่ของพวกเราในการทวงคืนค่าไฟที่เป็นธรรมต่อลักษณะนี้ต่อไปรวมถึงติดตามความคืบหน้าคดีที่พวกเราทั้งสามคนถูกดำเนินคดีอย่างใกล้ชิดต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อทวงคืนค่าไฟที่โปร่งใสและเป็นธรรมสำหรับประชาชนทุกๆคนครับ